สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องช่างตันตัดผมนะครับวันนี้เราจะมาทำที่กดเจล โดยใช้ เท้าเหยียบนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือมีท่อ พี วี ซี นะครับหนึ่งนิ้ว ผมซื้อมาเจ็ดสิบห้าบาทมันมีความยาวสี่เมตรนะครับแล้วก็มี ข้องอเก้าสิบ อันละสิบสองบาทสี่ตัวก็สี่สิบแปดบาทแล้วก็มีสามทางนะครับ สามทางนี้อันละสิบเจ็ดบาทก็ห้าสิบเอ็ดบาท แล้วก็จะมีลวดมีเคเบิลไทมี ไม้ตะเกียบนะครับแล้วก็มีเชือกคือรวมๆทั้งหมดเนี่ยไม่ถึงสองร้อยบาท นะครับ ทีนี้ในการเตรียม นะครับผมจะตัดท่อ พี วี ซี เนี่ยเป็นท่อสั้นเนี่ย หกอัน อันหนึ่งยาวยี่สิบเซน แล้วก็ ส่วนอันยาวเนี่ย ผมตัดไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนใครจะลดขนาดลงก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราตั้งขึ้นเนี่ย ลดความยาวลงก็ได้เวลาตั้งขึ้นสูงต่ำอยู่ที่อยู่ที่เราชอบนะ นะครับตัวยาวเนี่ยผมจะมาบากตรงหัวเนี่ย บากเข้าไป เอาตัวรอยบากเนี่ยไว้รองรับก้นขวดเจลอย่างเงี้ยเวลาเรากด มามันจะได้รองรับได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูการประกอบฐาน ประกอบฐานนะ สามทางเลยตั้งขึ้นไว้อย่างนี้นะครับ ตั้งขึ้นไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยครับ โอเคประกอบเข้าไปเลย อย่างนี้ นี่ขั้นตอนที่หนึ่งประกอบ ขั้นตอนที่สองเอาสามทางมาเสียบ สองด้าน นะครับ อ่านี่คือประกอบ ขั้นตอนที่สองละ นะครับประกอบฐานทีนี้ขั้นตอนที่สามเสียบ สามทางเหมือนกัน ใน ในสองด้านเลยครับเสียบหมดเลย อ่ะ ขั้นตอนที่สามเนอะขั้นตอนที่สี่คือใส่ขาลงไป นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ เราไม่ได้ทากาวนะครับไม่ได้ทากาว อ่ะเราปรับระดับเอง พื้นไม่สม่ำเสมอกันเราก็สามารถปรับได้นะครับโอเคอย่างนี้ แล้วทีนี้ มาดูตัวที่ยาวผมทำไว้ นะครับ คือปกติเราจะใช้มือกดอย่างนี้เนาะมือกดลงเนี้ย ผมจึงเอาสองฝั่งเนี่ย เป็นผูกไว้ แต่ตรงนี้จะใช้เชือกหรือจะใช้ลวดก็ได้นะครับ ผมลองใช้ลวดดูถ้ามันไม่ work ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเชือกนะครับ เวลาเรากดอย่างนี้ครับเวลาเราดึงลงเนี่ยมันจะ มันจะเจลมันจะออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ดึงมาเลยเมื่อกี้ ผมลองจน เจลหายไปหมด นะครับทีนี้ก็เอาเชือกมาร้อย ตรงนี้ แล้วก็เจาะท่อ พี วี ซี เอาเทปบันไทรัด ไม่ต้องแน่นนะครับเทปบันไทรัดแบบคลายๆ รัดแค่ว่าให้มันเชือกมันอยู่ในระเบียบแค่นั้นแหละ คือตอนแรกอย่างนี้คือตอนแรกผมเจาะรูแล้วก็เอาลวดเนี่ยสอดไปในรูแล้วก็มาโผล่ทางนี้ เวลากดแล้วมัน มันไม่ค่อยเด้งขึ้นนะครับมันใช้งานไปสักพักหนึ่งกดบ่อยๆไม่ค่อยเด้งขึ้นผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้อาจจะไม่ดูอาจดูไม่สวยงามแต่ว่า ใช้งานได้ดีกว่าที่สอดเข้าไปข้างในนะครับผมลองเลยนะ นะครับ เห็นไหม พอประกอบแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคอย่างนี้เนาะ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะผมจะมาตัดช่วงนี้อยู่ให้มันตกแต่งให้มันสวยงามอยู่นะครับ อันนี้คือทำให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ นี่นะพอเราเหยียบนะครับเหยียบกดเนี่ยเดี๋ยวนะ เจลมันจะออกนะครับ อ่ะเห็นไหมครับปึ๊บมันก็เด้งขึ้นเห็นไหมครับเวลาอ่ะดูอีกรอบหนึ่งครับผมเหยียบอ่ะ อ่ะดูข้างบนเลยครับว่าเจล อ่ะเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่นะครับลองทำดูเพื่อนๆทำ ผมใช้เวลาทำก็ก็นานอยู่ครับเพราะว่ามันลองผิดลองถูกเนาะตอนแรกอะเอาลวดเสียบเข้าไปข้างในเนี่ยสอดเข้ามาแล้วก็ออกมาออกรูนี้ ออกรูนี้แล้วก็แล้วออกรูนี้แล้วก็แล้วออกรูข้างล่างแล้วก็แล้ว เวลากดปุ๊บมันเด้งกลับยาก แบบนี้ work สุดแล้ว แล้วก็ใช้เชือกเนี่ย ผมว่าโอเคสุดแล้ว นะครับลงทุนต่ำด้วยนะครับ ก็ ทำไว้รองรับการเปิดร้านตัดผมแหละครับลูกค้ามาก็ไม่ต้องเอามือไปกดลูกค้ามาก็ใช้เท้าเหยียบปุ๊บเจลเด้งมาปุ๊บเจลเด้งมาปุ๊บ ก็สบายใจด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องช่างตาลตัดผมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพรอให้เขาอนุญาตเปิดร้านแล้วค่อยมาลุยเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ